สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
แหม
วันนี้ครบรอบ
เว้ย
ครบรอบเข้ามาขึ้นมะพร้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้อันนาเบลดู อ้าวลืมถ่ายตอนที่กำลังขึ้นไปเมื่อเดี๋ยวโอ้ทำไม่ทัน
มันเหนื่อยเรื่อง
เขามาขึ้นแล้ว คนซื้อเขามาขึ้นเองเนี่ย ป้าต๋อยขายบนปลาย คนซื้อเขาเอากังมาขึ้นเองแล้วก็ขนเอง ป้าต๋อยรับแต่ตังอย่างเดียว <coughs>
แหม มันจะถึงต่อเรือนั้น
สองตัววันนี้กังมาขึ้นสองตัว นึกว่ายังไม่เข้ารอบ
เข้าแล้ว
นั่นใช่อะเวลาเดินมัน
อ๋อ อ่าใช่เนี่ยกำลังถ่ายอยู่ นั่นนั่นนั่นใครไม่เคยเห็นกังขึ้นมะพร้าวดูซะนะ
ไหนอะเรา ดิ
เดินองอาจแล้ว
ไหน เอาดิ ดิว
มีคนนี้มีหลอกมา
ฮะ
มีคนนี้เอาท้ายเอาแต่คนไหนใต้ก่อน
อ้าวนี่แหละนี่แหละกำลังนี่แหละตั้งกล้องแล้ว
เอาท้ายเลย
อ้าวดูเลย ดูเลย น้องขึ้นแล้วนู่นนู่นนู่น นู่น น้องกังขึ้นแล้ว
ดิ
อันนาเบลไม่ต้องมาขึ้นแล้วนะน้องกังมาขึ้นแล้ว
เอาได้ยัง
<laughs> ได้ได้
มา มามามา
<laughs> รวดเร็ว <laughs> รวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัวเนี้ย ตัวนี้มองไม่เห็นตัวเลย
มันทำไมนั่น
โอ้นู่น อยู่บนยอดนั่นเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะเปล่า เลยมอเดียวเอาแล้ว
โอ้เขาอายกล้องหรือเปล่าไม่รู้
เร็ว เอา อยากจงไอ้นั้น
เขาอายกล้องก่อนหรือเปล่า <laughs> เขาเขาอายกล้องมึงนะ
ทำลิฟต์ตั้งแต่เช้าไม่รู้คือ
อ๋อ
รู้ตั้งแต่ต้นแหลเลยแต่ละโดนนะ
ไปขึ้นที่ไหนอ่ะ
พึ่งก็ใหญ่ ก็ไอ้ตันเองไงแค่บ้าน
อ๋อ โดนมดแดงอะไรแล้วมั้ง
มันกันดานอย่างเดียวไอ้ โอ้ย เดียวอ่ะ มันทำได้เรารู้ติ๊กติ๊กพนันไม่แคบได้หนู
<laughs> ไม่พอมือ
เดียวอ่ะ
มะพร้าวลูกเล็กไม่พอมือ น้องกังว่าเอาโอ้หล่นมาแล้วหนึ่งลูก เรากำลังทำงานเห็นไหมเพื่อนๆน้องกังเขากำลังทำงาน อ่า สองลูก
ฮิว
เนี่ย คนซื้อเขาขึ้นเสร็จแล้วเขาก็ขนมา ได้แค่นี้เองรอบนี้มะพร้าวป้าต๋อย ไม่มีลูก ถึงร้อยหรือเปล่า โอ้ย ก็มะพร้าวมีเท่าไหร่มะพร้าวมียี่สิบกว่าต้นเอง ธรรมดาปกติถ้ามะพร้าวดีๆคือมันจะได้สองร้อย สองร้อยกว่าลูก แค่นั้นแหละไม่เยอะ ดกๆจริงๆถ้าดกๆเต็มที่ก็ สามร้อย สามร้อยได้ แต่หลังๆมานี่ไม่เคยได้สามร้อย เต็มที่ก็สองร้อย บางรอบก็ไม่ถึงร้อย รอบนี้ก็น่าจะไม่ถึงร้อยอยู่ พอได้ พอได้ซื้อกับข้าว <laughs> น้อยกว่ารอบที่แล้วเออรอบที่แล้วได้ร้อยห้าสิบมั้ง อันนี้ได้ร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
รอบนี้ได้น้อยกว่า
ใช่ฮะ
รอบนี้ได้น้อยกว่ารอบที่แล้ว
อ๋อใช่ดูรู้เลยดูจำนวนกองรู้ ได้สักร้อยได้เปล่าไม่รู้
ฮะ
<laughs> ได้สักร้อยได้เปล่าไม่รู้ <laughs> พอได้ค่ากับข้าว เอาแล้วเท่าไหร่ก็ต้องเอา <laughs> กันมันไม่มีลูกเลย
เก้า เก้า
<laughs> คนซื้อเขาก็นับ ขึ้นรถ เสร็จสรรพ
ห้า
โอเคจ้ะ